พ่อโจร แม่กุมภาแล้วก็ น้องเมย์หรือว่าน้องสงกรานต์ครับ <laughs> กำลัง จิกกิน ข้าวสวยแล้วก็ผักสลัดครับที่ เอามาให้กินตอนเช้าครับ ก็เป็น เป็นอาหารเสริมครับ กินกันเสร็จแล้วก็ อารมณ์ดีครับตีปีกพับๆครับ <laughs> แต่ก็กินไม่หมดครับ เขาก็กินทิ้งกินขว้างครับเพราะว่า อาหารเยอะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้าบ้านครับ บรรยากาศของเช้าวันจันทร์ที่สิบสองเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ บรรยากาศก็จะยัง ครึ้มๆชุ่มชื้นอยู่ครับเพราะว่า ฝนตกลงมาช่วงกลางคืนครับส่วนมากตอนนี้ฝนจะตกในตอนเย็นๆหรือว่า ตอนกลางคืนครับเช้ามาก็เลยชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษครับ นี่ครับดอกกล้วยไม้ ที่ซื้อมาจากแอร์โอคิดครับก็เอามา วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ นี่ก็เป็นอาหารเช้าครับ ก็มีหลายอย่างครับวันนี้ก็ มีไส้กรอก มีปลาเค็ม ผัดผักบุ้งครับ ก็ดัดจริต กินตะเกียบครับวันนี้ <laughs> กินข้าวต้มครับ ก่อนไปทำงานครับ เพราะว่าพอไม่ได้รดน้ำต้นไม้ก็จะมีเวลาว่างเยอะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมานั่ง กินข้าวต้มครับที่หน้าบ้านครับ มีผักสลัดด้วยครับก็เก็บมาจากแปลงที่หน้าบ้านนะครับ นั่ง กินข้าวต้มกับปลาเค็ม กับผัดผักบุ้ง กับไส้กรอกอีสานแล้วก็ผักสลัดครับก็หลายอย่างครับกับข้าววันนี้กินแบบชิวๆครับพอไม่ต้องเร่งรีบครับ หลังจากนี้ก็ต้อง ไปแต่งตัวเพื่อที่จะไปทำงานครับแต่ว่าบรรยากาศดีๆครับตอนนี้ตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็จะ มีสองคลิปสองบรรยากาศครับรวมๆกันครับ คือบรรยากาศของเช้าวัน จันทร์ที่สิบสอง พฤษภาแล้วก็เป็นบรรยากาศ สวนของ วันอังคารที่สิบสามเดือนพฤษภาครับ ตอนแรกก็นั่งกินคนเดียวครับ ทีนี้แม่บ้าน เสร็จธุระก็ มานั่งกินด้วยครับ ตรงหน้าบ้านนั่นแหละครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับโรแมนติกโรแมนติก อากาศเย็นๆครับก่อนไปทำงานครับ ก็นั่งกันไปกินกันไปคุยกันไปครับ ท่ามกลางบรรยากาศของดอกกล้วยไม้แล้วก็ ผักสลัดแล้วก็ ไม้ดอกไม้กระถางใบสีเขียวๆครับดูแล้วก็ชื่นใจครับ เป็นบรรยากาศที่ ไม่น่าไปทำงานครับ <laughs> น่าจะอยู่บ้านครับ นั่ง ชมบรรยากาศ นั่งปิกนิกอยู่ที่หน้าบ้านครับ ชวนให้ขี้เกียจไปทำงานครับ แต่ว่าก็ เลี่ยงไม่ได้ครับ เราก็ต้องไปทำงานครับ เพื่อที่จะหาเงินมา ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ ชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้แหละครับ โดยเฉพาะชีวิตของคนในยุคปัจจุบันครับ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ต่างคนต่างก็มีความเร่งรีบครับ เพื่อที่จะออกไป ทำงาน หาเงินหาทองครับ เพื่อเลี้ยงชีพครับ แต่ว่าก็พยายามทำชีวิตให้สมดุลครับ ระหว่างงานแล้วก็ การพักผ่อนครับ เรื่องการกินการอยู่ มันก็ต้อง ให้เหมาะสมครับ อย่าสุดโต่งจนเกินไปครับ ไม่ใช่ทำงานจนลืมเวลาพักผ่อนหรือว่า พักผ่อนมากเกินไปจนลืมเวลาทำงานครับ <laughs> เงินทองเราก็จะไม่มีครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเงินถุงเงินถังหรือว่า ร่ำรวยมาตั้งแต่เกิดครับ คุยเพลินๆก็ ล่วงเข้าสู่เช้าของวันอังคารที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ ของวันอังคารที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ท้องฟ้าครึมๆครับ ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วครับ ผมก็เลย สบายนะครับ ก็คือไม่ต้องมารดน้ำต้นไม้ ก็เลยมีเวลาที่จะเข้ามา เดินชมสวน ใช้เวลาพอสมควรครับ เล็กๆน้อยๆ ในตอนเช้าๆครับ ตอนเย็นๆก็ไม่อยากเข้ามาเท่าไหร่ครับ เพราะว่าบางทีแฉะ แล้วก็ ถึงบ้านบางทีก็ กว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จก็จะมืดแล้วครับ เข้าสวนก็ยุงเยอะครับ ก็เลยใช้เวลาช่วงเช้าๆนี่แหละครับ ในการเข้ามาดูแลสวนครับ วันนี้ก็จะ เอา เปลือกมะละกอสุกครับ <laughs> เนื้อกินไปหมดแล้วครับ จะเอามาให้ไก่ครับ เมื่อคืน ลืมครับ ไม่ได้เข้ามาปิดประตูห้องนอนให้ ให้ไก่ครับ ไม่ได้ปิดห้องนอนให้ น้องเมย์ น้องสงกรานต์นั่นแหละครับ แล้วก็ พ่อโจ้นแม่กุมภาครับ พื้น พื้นคอกพื้นบ้านไก่ก็เปียกหมดครับ ก็แฉะครับ เหลือแต่น้ำท่วมครับ <laughs> ถ้าน้ำท่วมก็ แย่อยู่ครับ เพราะว่าไก่ต้องลุยน้ำออกมาหากินครับ แต่ว่าก็คงไม่ถึงขั้นนั้นครับ เพราะว่า น้ำก็คงจะระบายได้ทันครับ นอกจากว่าจะ ตกหนักติดต่อกัน เป็นหลายๆวันครับ แล้วก็ตกในปริมาณเยอะๆจนน้ำเอ่อขึ้นมาครับ ก็จะกลายเป็นน้ำรอระบายครับ <laughs> นี่ครับ พอเอามาให้เขาก็ มาลุมจิกกินครับ เมื่อเช้าก็ ไม่ต้องมาอออยู่ตรง หน้าห้องนอนตรงประตูเหมือนแต่ก่อนครับ รอคนมาเปิด เพราะว่าประตูเปิดไว้แล้วครับ เขาก็เลย ได้ออกมาหากินตั้งแต่เช้าครับ เพราะว่าถ้าเกิดรอ คนเลี้ยงแบบผมครับ มาเปิดก็คงสายครับ หิวครับ คงท้องร้องแล้วครับ นี่ครับขอก ก็จะ ไม่แฉะเท่าไหร่ครับเพราะว่าหลังคาไม่ได้รั่วครับ ก็กันฝนได้อยู่ครับเพราะว่าฝนตกหนักทั้งลมมา หลายวันครับก็ถือว่าใช้ได้ครับไก่ก็อยู่ในห้องนอนแบบปลอดภัยครับ ไม่ต้องเปียกฝนครับ นอกจากบางทีพอฝนตก เขาก็ไม่ยอมเข้าครับต้องมาอุ้มเข้าครับบางทีเขาจะยืนตากฝนอยู่ข้างนอกครับ วันนี้พื้นแฉะอย่างทั่วถึงครับ เศษกิ่งไม้ เศษท่อนไม้ก็กระจัดกระจายครับ เดี๋ยวเอาข้าวเปลือกมาโรยให้ครับ เมื่อวานเอาสลัดมาให้กินครับ ถาดข้าวไก่ก็น้ำขังครับ เดี๋ยวจะเอาใส่ถาดนี่ดีกว่าครับ ล้างถาดมาเรียบร้อยครับก็เอาข้าวเปลือกใส่ มันมีปลายข้าวด้วยครับข้างล่าง ผสมครับ เดี๋ยวผมจะเท เทถาดตรงนี้ออกครับแล้วก็ เอาน้ำออก ใส่ให้พ่อโจ้นครับ พ่อโจ้นเขาก็น่าจะหิวครับมารอ รอจะกินข้าวครับแต่ว่า แม่พาแล้วก็ น้องเมย์ครับก็ยัง สนใจอยู่กับการคุ้ยเขี่ยกิน อะไรอยู่ตามดินครับ น่าจะเป็นแมลงตัวเล็กๆครับ ผมก็มองไม่เห็นหรอกครับ ตาไก่เขาน่าจะมองเห็นครับเพราะว่า ตาเขาน่าจะคมกว่าเราครับ <laughs> ยิ่งตาผมตอนนี้ก็ ไม่คมแล้วครับทู่ไปแล้วครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็นครับถ้าไม่ได้ใส่แว่นครับ นี่ครับมาแล้วครับ เขาจะกุ๊กเรียกกันครับเป็นภาษาไก่ครับ เขาจะทำเสียง กุ๊ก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 ครับ น้องสงกรานต์ก็กินเก่งแล้วครับ จิกกินข้าวเปลือกตามแม่ได้นะครับเขาน่าจะเลือกกิน ปลายข้าวครับที่ชิ้นเล็กๆครับ เดี๋ยวข้าวเปลือกในถาดผมจะใส่ไว้ใน ในห้องนอนเขาดีกว่าครับ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิด ฝนตกลงมาครับ น้ำจะได้ไม่ขังครับ เพราะว่าที่วางไว้ข้างนอกไม่มีหลังคากั้นครับ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับเผื่อเขาจะได้กินครับ ฝนก็ครึ้มมา ช่วงนี้น่าจะเป็นพายุครับเพราะว่าพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะถึงวันที่ สิบสามครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นวันนี้ครับ สิบเอ็ดถึงสิบสามครับ ก็วางไว้ตรงนี้ครับ วางไว้ข้างล่างหน่อยดีกว่าครับเดี๋ยว น้อง มีเขาจะขึ้นไม่ถึงครับ เอาไว้เผื่อเขาจะได้กินครับไม่รู้ว่าฝนจะสาดหรือเปล่าตรงนั้น แต่ตอนนี้ก็กินอยู่ในถาดข้างนอก กระจุยกระจายหมดเลยครับ กินแบบไก่เลยครับ เลี่ยราดไปหมดครับ ถ้าคนกินแบบนี้ก็คงโดนตำหนิพอสมควรครับ <laughs> กินไปก็เคลียร์ไปครับไก่ตามภาษา ของไก่ครับ ว่ากันไม่ได้ครับ วิถีของใครของมันครับไก่กับคนครับ ความน่ารักของ น้องเมย์ครับ เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เริ่มจะ เก่งขึ้นเรื่อยๆครับเก่งในการ ใช้ชีวิตครับก็คือเขาเริ่มจะ จิกหาอาหารเองแล้วก็ เริ่มจะแข็งแรงกระโดดโลดเต้นกระพือปีกบินได้สูงนะครับ อีกหน่อยแม่ก็คงจะ ปล่อย ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตตามลำพังได้ครับ แต่ตอนนี้เขาก็ยังคอเคลียร์อยู่กับแม่เลยครับ พ่อโจรก็ไม่สนใจครับกินอย่างเดียวครับน่าจะหิวครับ เช้ามาไม่มีอะไรก็มาดูไก่นี่นะครับ ก็ให้ความเพลิดเพลิน พอ ผ่อนคลายได้พอสมควรครับ ก่อนที่จะไปทำงานครับ <laughs> อยู่กับ ต้นไม้อยู่กับไก่ภายในสวนครับ เติมพลังให้กับชีวิตครับ ผมจะเอาต้น เหลียงครับ เอาไปทำท่าไว้ในสวนก่อนครับ สามต้นครับต้องตัดถุงพลาสติก ปากถุงพลาสติกออกครับเพราะว่าเขามัดรวมกันมาครับ แก้ไม่ออกครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาเพาะมาได้กี่วันแล้วครับไม่รู้ว่าราก ที่อยู่ในถุง เริ่มเดิน เยอะหรือยังครับ เดี๋ยวจะเอา ไปวางไว้ ลองกระจายไว้ตามจุดที่จะปลูกไว้ก่อนครับ ใบเขาก็เกี่ยวเลยครับ <laughs> นี่ครับ ฝนเริ่มปล่อยๆลงมาแล้วครับ ผมจะลองวางไว้ ตรงนี้ก่อนครับ เขาบอกว่าเขาชอบความชื้น ร่มๆครับ ถ้ามีลมมาอาจจะล้มครับ <laughs> เขาบอกว่าตอนปลูกให้ ปักไม้ยึดไว้ก่อนครับไม่ให้ต้นเขาเอ็นครับ เดี๋ยว รากเขาจะเสียหายครับ น่าจะตกลงมาจริงๆครับฝนดูแล้ว เพราะครึ้มมืดมาแล้วครับ นี่ครับผมก็จะยกไป ทั้งสองต้นนี้ครับตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปไว้ตรง ที่รกๆครับ เป็นพืชที่ชอบ แดดลำไรชอบความชื้นครับ เห็นเขาบอกว่าต้องปลูกห่างๆกันครับเพราะว่า เขาจะมีรากมี มีไหลครับพอรากเขา ชอนชัยเดินไปถึงตรงไหนก็จะ เขาก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาลามไปเรื่อยๆครับประมาณนี้ครับ ตามที่คนที่เขาเคยปลูก เล่าให้ฟังครับเขาบอกว่าประมาณ ปลูกประมาณ สองสาม ต้นก็ เก็บกินได้ตลอดครับเขาจะ แตก แตกต้นไปตามรากเขานั่นแหละครับก็จะขยายเพิ่มขึ้นครับ ต้นนี้นอนไปแล้วครับ <laughs> หล่มเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ถ้าเกิด ผมลืมรดน้ำก็คง ฮาครับก็คง <laughs> เสียของครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับ พอวางไว้ตรงนี้ก็มองไม่ออกครับกลมกลืนไปกับ ต้นชะพู นี่ครับใบแทบมองไม่รู้เรื่องครับ ฝนตกลงมาแล้วครับเดี๋ยวผมต้อง วาง มั่วๆไว้แถวนี้ก่อนครับ เพราะว่า ผมนี่ครับจะเปียกครับ <laughs> นี่ครับวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ สังเกตดูเห็นยอดใหม่เขางอกขึ้นมาครับแตกขึ้นมา ใบอ่อนๆครับ เดี๋ยวจะหาเชือกมามัดครับ กับ หลักไม้ตรงนี้ครับไม่ให้เขาล้มครับ ผมเอาเชือกกล้วยแล้วก็เชือกฟางเนี่ยครับมัด ผูกติดกับ หลักไม้เล็กๆไว้ครับกันไม่ให้ลมพัดเขาล้มครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับ เขาจะได้ชินกับ สภาพ ภูมิอากาศตรงนี้ครับ ส่วนต้นนี้ก็วางพิงไว้แถวนี้ก่อนครับ พิงไว้กับต้นหมากเนี่ยครับ เดี๋ยวหาอะไรมามัดครับ มองไม่เห็นเลยครับ <laughs> กลมกลืนไปหมดเลยครับ ก็เรียบร้อยครับมัดไว้แบบลวกๆครับ ข้อดีของหน้าฝนก็คือ สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้ เราก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เยอะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือ เราจะทำอะไรไม่สะดวกครับเพราะว่าพอฝนตกเราก็ต้อง หลบเข้าร่มครับ <laughs> ต้นเหลียง ฝนตกลงมาแล้วครับ มาดูไก่ครับว่าเข้าเล้าไปยังครับ หลบฝนไปยังนู่นครับ เขาไปหลบอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมต้องเอา ถาดข้าวมาไว้ข้างในก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวเปียกฝนครับ เขาก็มาหลบกันอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่า ไก่ไทยไก่บ้านเขาก็จะทนทนแดดฝนทนฝนอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวเขาก็คงเข้าเล้าเองนั่นแหละครับ อีกภารกิจหนึ่งที่ผมจะต้องทำใน ตอนนี้ก็คือ ผมต้องมาคุม บ่อไข่ผำผมครับเพราะว่าถ้าฝนตกเยอะๆ ตกหนักๆน้ำก็จะหล่นแล้วก็ ไหลพาเอาไข่ผำผมออกไปหมดครับเพราะว่า ช่วงที่ฝนตกเยอะๆเข้ามาดูรู้สึกว่า ไข่ผำผมจะสูญเสียหายไปเยอะครับหายไปหลายเม็ดเหมือนกันครับ <laughs> ล้นออกขอบบ่อครับ บ่อนี้รู้สึกว่าจะมีน้อยครับไม่ค่อยขยายครับแต่บ่อนี้ก็เต็มบ่อครับ วันนี้ก็คงทำอะไรมากไม่ได้ครับเพราะว่า เริ่มจะสายแล้วครับแล้วฝนก็ตกครับผมก็ต้องไปทำงานด้วยครับ แล้วก็จะเร่งปฏิบัติภารกิจในช่วงตอนเช้านี้ให้เสร็จภายในสวนครับจะได้ไปกินข้าวอาบน้ำไปทำงานครับแล้วฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วครับตก เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ